สิบเอ็ดผมกินไป
เออ
หนักเลยโอ้โหตัวเบาวิวแบบเหมือนไม่มีแรงอะ
เออ เออ
วันที่สิบสอง พวกผมปั่นกระชายมาให้กินขวดหนึ่ง
เออ
ขวดลิตรหนึ่งอะ
เออ
ผมกินไปไม่รู้รสชาติเลย
เออ
วันที่สิบสองอะ
เออ
กินไปสามแก้วสามแก้วเกือบครึ่งขวดอะ
เออ
พอวันที่สิบสามผมก็กินอีกเช้ามาได้กินแล้ว
เออ
ได้กินได้รสแล้ว
โอ้
ได้กินได้รสเลยวันแรกกินไม่ได้กินได้รสเลยอะ
กระชายนะ
คอไม่แห้งใช่ แล้วพอวันที่วันที่สองนี่วันที่สิบสองนี่ นั่นแหละกินมีรสมีกลิ่นขึ้นมาเลย
เออ
ขมทั้งขมทั้งเผ็ดแบบนี้รู้เลย กินไปอีกวันหนึ่ง
เออ
วันที่สามดีขึ้นเลย